บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาหนูเล็กค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วแล้วค่ะพี่น้องค่ะพูนรถอัดเฟียงค่ะพี่น้องเวียกต่อไปคืออัดเฟืองค่ะ อัดเฟืองไว้หาน้องงัวๆค่ะพี่น้อง รถพอแต่มาลงปังประมาณบ่ายนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนี่ กำลังเดินกำลังดำเนินการจักสิได้จักก่อนพี่น้องค่ะ มาทางพี่ค่ะเพิ่นนะโอ้ยลูกเต่าเพิ่นสมมติว่าพากันเขาคอเขายุ่ง คือพากันเลาะเล่นอยู่เฮ้อคือว่าพากันเขาคอกเขาทำแม่ หมู่เจ้าสินำดากกันไปสาย เอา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 อย่าหยอกกัน พี่น้องพูนหนูเฮียนมันหยอกกันกับ ผู้บ่าวเสยเลย มาแม่มาแม่หนูเฮียนแม่เขาคอกเลยนี่มาแม่ อ้าพี่น้อง
เลี้ยงได้อยู่บ่
ถึงเวลาพบค่ำค่ะพี่น้องค่ะตะเว้นคอย ตะเว้นคอยค่ำค่ะพี่น้องค่ะเอาน้องง้อๆเขาคงเขาคอกค่ะพุ่นนะ ย่างเลาะกันอยู่ค่ะ บางโตกับเขาคอกเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้นี่นานเอียงระบาดเนี่ย มาแม่เฮียน เฮียนเอ้ย เฮียน น้องเฮียนค่ะพี่น้อง ไปแม่เฮียน เฮียนไปแม่
ของว่าอยู่
ไปแม่เฮียน นะออกมาเสย
ไปเขาข้อกับของ
<laughs> ไปเอาหนูหินเขาคอก่อนเลย
บอกกับของอยู่ไส
<laughs> เนี่ยบ่จักคอกเจ้าของจนพอได้ออกมานำเป็นได
หนูโตแล้วว่าซั่นน่ะไงเลย้
อู ยใหญ่แล้วท่านเอื้อยเสยพี่น้อง
ไงเลย
ใหญ่กว่าอีเหียนอีก
ผมยาวผมว่า
<laughs> ใหญ่กว่าเหียนอีกพี่น้องนี่เอื้อย
มันที่ท่านเหียนแล้ว
นี่เอื้อยหนูเหียน <laughs> เหียนยังน้อยๆอยู่หนูเหียนน่ะใหญ่แล้วจ้าพี่น้องเนี่ย หนูกินดีพร้อมเด้ จักคอกบ่เนี่ยฮะ รวยก็ว่าพาน้องเขาคอก เนี่ยหนูรวยนี่ยืนอยู่เฉยๆนี่ทำไมพาน้องเขาคอกไปเร็วๆ ไปเยี่ยวๆ คนค่ะ ผู้เลี้ยงงัว เด็กเลี้ยงวัวคนหยอกกันเซยพี่น้อง เอา เอาหยอกเขาเบิ่งเนี่ย ว่าธรรมดาเด้นี่ว่าธรรมดา ไปเขาคอกไป
มันทำแล้ว
มาเขาคอกเร็วๆสิได้ไปเฮ็ดเวียกอันอื่น มันสิมาหาเลาะอยู่บ่ได้เลยไปมาแม่เฮียน เฮียน
นี่ทำแล้วไป
เฮียน นี่ค่ะผู้บ่าวกำลังไล่ตอนลูกเต่าเขาคอกค่ะพี่น้องเอ้ยสร้างขี่ใส่เสือกเจ้าของบาดนะ เอาเอา เอาหมอนี่เหยียบเสือกเหยียบเสือกเข้าไปหมอนี่ <laughs> อีเห็นไหมหมูเหยียบเสือกเข้าไปก็สิไปได้สบอผลพี่น้องติดผู้บ่าวอ่อนตอน
ไปเขาข้อของไว้
ไป ด้วยใส่คอก หยุด มา มาคอกเจ้าของนั่นเขาคอก เขาคอกนั่นเหียนทำเป็นตัวอย่างล่ะค่ะ นี่จากคอกอยู่ค่ะพี่น้อง คำคอยล่ะค่ะพี่น้องเก็บน้องงัวๆเขาคอกค่ะนี่ น้องๆแต่ละโตกะ สิมีอาการที่แบบซุกซนเป็นเล็กน้อยค่ะพี่น้องเพราะว่า น้องๆพ่อแต่ได้ออกคอกวังสองสามมือที่แล้วนี่ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่ เฮา ขังน้องงัวๆโดนค่ะเป็นเวลาหลายเดือนเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่ทันแล้วเนาะค่ะเป็นอัน ฤดูการปลูกข้าวแล้วก็ฤดูการเก็บเกี่ยวผลิตผลค่ะก็คือข้าวเฮานั่นเองนะคะพี่น้องคะ ก็ได้ปล่อยน้องงัวๆออกมา เล่นทงค่ะ เล่นในทงหากิน เองตาม ธรรมชาติของหนูในไหนานะคะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าน้องๆ น้องๆต้องหากินหญ้ากินเฟืองเองค่ะผู้บ่าวก็จะ ลดภาระไปแน่นะคะบ่ได้ ตัดหญ้าค่ะพี่น้องคะน้องๆก็ หากินหากินแล้วก็เข้าคอกแล้วก็อยู่ในความสงบนิ่งค่ะ หมูอย่าไปหยอกมันนะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้องน้องเฮียน น้องจนใหญ่ท่านค่ะพี่น้องคะนี่ เข้าคอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า